สวัสดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า ไปมือนี่สาวสว่างจะพาไปใส่เนาะปั่นจักรยานต้องแต่งต้องแต่งไปอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พาชม พาชมอำเภอสว่างอีกก่อน เป็นใดกันจะบ้ากันเด้อพี่น้องเด้อกล้องมันอาจจะบ่นี่เป็นได พาชมถนนใหม่เบิ่งพี่น้อง ถนนแปลนเอิดเติดอยู่พี่น้อง เป็นมาเฮ็ดถนนใหม่รถแปลนเอิดเติดอยู่ โอ้ย ทิววิวทิวทัศน์พี่น้อง วิวทิวทัศน์ สาวสว่างปั่นจักรยานพี่น้องเลย พาชม พาชมภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าหลังจากอัน มาคัดกรอง หลังจากมาคัดกรอง ติดตามโฮมวอร์ดแล้วพี่น้อง สาวสว่างก็เลยมา หาปั่นจักรยาน พี่น้องสบายกันดีทุกผู้ทุกคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า <laughs> ไปพี่น้องไป พาปั่นจักรยานออกกำลังกาย อากาศสดชื่นดีเนาะพี่น้องเนาะ อากาศสดชื่นสดใสดี ถนนกระโล่ง เล็กน้อยนักเรียนก็สิเปิดเทอมแล้วเด้บัดนี้ เพิ่นมา มาเรียนนั่น นั่น เพิ่นมาเรียน สอบเทียบ ของม สี่นะ เรียนนั่น กวดวิชา <laughs> ถนนการเพิ่นเฮ็ดใหม่หลุดมอนดีพี่น้อง สวะเสวย ถ่ายภาพบรรยากาศ ฮอดพี่น้องเหมือนเก่าเช่นเดิมแล้วพี่น้องเอ้ยอยากมาถ่ายภาพบรรยากาศไปเบิ่ง ยามเช้าคือมันได้ออกมาแล้วก็เลย มาถ่ายภาพบรรยากาศ ฮอดถึงพี่น้อง ทุกคนเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมสาวสว่างก็ได้ ผู้ติดตามแล้วสาวสว่างก็อัน ขอขอบคุณขอบคุณ ผู้ยังบ่เข้าติดตามก็กดติดตามให้นะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง มาหนาโรงเรียน มีสองโรงเรียนเลยพี่น้องจ้า โรงเรียนโรงเรียนมัธยม มีหลายโรงเรียนอยู่ดอก อำเภอสว่างมีหลายโรงเรียนอยู่ รัฐบาลก็มีอยู่ สองโรงเรียน เอกชนก็มีอยู่สองสามโรงเรียน ภาพบรรยากาศพี่น้อง ฟังคุณปั๊มทั้งปั๊มน้ำมันจ้า เห็นเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่น่ะนะ สาวสว่างก็ได้ พาปั่น พาปั่นออกกำลังมาทาง ถนนมัน มันนั่นดีพี่น้องเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ ฮะ กล้องก็อาจสิ บ่ตรงปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ ทางนี้เพิ่นก็มี มีของขายหลาย มีร้านค้า มีแตงโมขาย มีผลไม้ขาย ของขายหลากหลาย แงะไปแงะมาอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> แงะไปแงะมา พาพี่น้องแงะไปแงะมา ให้ตลดบ่หลายปานใดพี่น้อง <laughs> รถหลายสาวสว่างกะ <coughs> ก็ยังบ่กล้าปั่นปานใดเด้ <laughs> บักม่วงปีนี้ก็ดกอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปต้นใดก็อ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ พอดีพอได้เก็บกินเนาะพี่น้อง บ้านสาวสว่างก็พอได้เก็บกินนี่ล่ะ ผู้เพิ่นปลูกหลายก็ก็หลายเด้ บักม่วงก็หลายหลายต้นก็ได้หลายกิน นี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยว ไปทางพี่พี่น้อง พาชมภาพบรรยากาศ ยามเช้า <laughs> อีกมื้อหนึ่งพี่น้อง ที่ตอกซอกซอยอีกมื้อหนึ่ง สาวสว่างนี่ก็มักปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> โดยโดยส่วนตัวนะจ๊ะ โดยส่วนตัวก็มักมักปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่ <laughs> เพิ่นก็ใส่บาตรใส่ภพยามมื้อเช้าพี่น้อง <coughs> สาวสว่างก็อาศัยไปวัดไปว่าเอาลางเทื่อมันก็เราก็บ่ได้ออกไปหาใส่บาตรในซอยนะ <laughs> หมาใน <coughs> หมาในซอยนี่ก็หลาย เลยเรือนเพิ่น เพิ่นเลี้ยงหมาไว้สองหลังคาเรือนพี่น้อง อะภาพ บรรยากาศเฮา เด็กน้อยยังบ่เปิดโรงเรียนพี่น้อง ถ้าซั่นนี่หลายเต็มหมดแล้วนี่ <laughs> ข้างโรงเรียน หลังโรงเรียนนี่ <coughs> เขาเจ้ากำลังไปเรียน ปรับพื้นฐานอยู่ <coughs> ปรับพื้นฐานเลือกห้อง ม่วนมามสี่ก็ได้ ภาพบรรยากาศพี่น้อง นี่ก็โรงเรียน อาคารอเนกประสงค์ ไปหาคัดกรอง หาคัดกรองคนป่วยให้คุณหมอ อยู่ในชุมชนนี่แหละพี่น้อง ก็เลยได้ถือโอกาส <laughs> ถือโอกาสได้มาปั่น ปั่นจักรยาน ได้มาออกกำลังกาย เพิ่นก็มีสวนผักพร้อมพี่น้อง เป็นเดินอยู่ ทางเป็นปลูกผัก ส่งตลาด ที่เพิ่นกว้างนะพี่น้องเนาะ <laughs> ที่เพิ่นกว้างบริเวณพื้นที่ ฟังกันนี่ก็สิเป็น <coughs> เป็นบ้านคน แล้วก็เป็นหอพักพี่น้อง หัวสีชมพูก็งามดีเนาะพี่น้องเนาะ มีลูกระนาดพร้อมเด้อบาดนี้ ฟังกันนี่ก็เป็น โรงเรียน <coughs> มีสองฝั่ง ก็เป็นอาคาร อาคารหนึ่งพี่น้อง บริเวณโรงเรียน บรรยากาศ <laughs> ฝนก็บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ พายุมันหนีเลยติ ตกแต่มื้อก่อน <laughs> ใครอยู่มันก็ยังดินซุ่มอยู่ฝนตกแห้ง ภาพบรรยากาศพี่น้อง ไปทางใด ทางพี่เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามา ติดตามรับชมสาวสว่าง เป็นกำลังใจให้สาวสว่าง อย่างสม่ำเสมอ สาวสว่างก็ <coughs> ดีใจหลาย <laughs> ผู้ใดเข้ามาทักมาทายก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง ก็ นี่ละสาวสว่างก็ได้ก็บ่ได้มีหยังดอก มีมีเวียกหยังก็เฮ็ดไปตามเวียกเจ้าของ ตามหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ ยามว่างก็ว่าง <laughs> สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจด้วยดีเสมอมา สภาพบรรยากาศ อากาศมันดีสาวสว่างก็เลย อยากพาปั่นจักรยาน เที่ยวชมพี่น้อง <laughs> เอา นี่ละในตอกซอกซอยก็ได้พี่น้องบ่ได้มีหยังดอก ในชุมชน ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม <laughs> ปั่นจักรยานไปพี่น้องเอ้ย อ่ะเป็นกำลังใจให้กันเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะสวัสดีจ้า